ลองทออีอย่างคือกอดกูาสานเลยกอดถ้าโต้ก็ห่อแยังองดิอยากูแม่่างหากจริงนอไปตรวจสอดหนือรูสอดนอไปยื่องมสัมผั์เพื่อมันจีไปตู น่าตลกก็ต้องต่อบมาส่วนจอมเบู้้เฟซบุ๊กต่างสื่อน้อยอ่่ยต่างสื่อน้อยไปตรวจส,วส,วสอบไปยังมันเศร้าที่เหล่านี้เลยจะ้ะเฮ้ยจังวะ นั่นสะไอจางยัวโอ้ตัวย่าอีตัวโอ้กูยุ่งใจเหรอเออกูยุงใจใช่ไหมอ๋อหนุ่มหนูกูมองชิวว่าเออตัวออไตั้งอีตัวทุกตัวเนาะก็เออเลยเก็ช้ใช้กับปุกเลยเหรอจุงใช่เหอนใ่รู้จุยยูตุกขาที่ผมไม่หูคลิปตุกข้าต่ โอ้ลูลูซึ่แต่กขปู่นี่ยต่ตังชอบฮ่าฮ่าเออตาเนี่ยเดปตาไม่ต้องปู่เขาเหนขาม้อนี่ไอตัวปู่ๆขิดว่าตัวจุนจุนนี่ปู่หลอนเดอขามมาโอ้ไม oh, ่นี่มองชางเปล่าก็สุดสีก็มาอยู่ไรคาสเปน้อไรเกิดไรเกิดอเด้อยอเดย้นดปู่มาชงตัวเออเอออันดุงน่วยช่ทำดจ้ะช่วจ้าช่วจ้าเฮ้ยยอนย có bây giờ thua nó tự lột cái nó tỏ một số nhóm bê nhau thằng số facebook xe tôi gió nè có bao khi tiếng gió có xe hai xe gió xa mà bây giờ luôn chờ khi chuyển nó có có một ô lùn ô cho có riêng có phụ tàn trò nữa bây giờ khi nó bây giờ bây giờ có bạn là nó bây giờ họ giờ để ผม,ยมงยองงงงงงระเว��ไม่สัดห้ามงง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 ตัวงงงงง cents งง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 ิ enfermed งงยงงง Frost ผ sight ตงงงาโัป뜨 dipping Lady ล i กด e l e c t r o งตัดวิ ก็จะแต่ยอรงยองาวน้นก็แต่ย่อห้อยกึ่งย่อสุดนนโอ้ยเลย่เลียตงาะ่ปลโลหนจนจอดัวสนอยอ่ะเ้ยยันน้ยก็รูกเผยยอหรือจ้ะแน่กูลูเผยมัวตามองรูเนงโอยไม่สามารถกดติดตามไรนะอ่าตปลากรมพี่ว่ามัฝากลิงเราฝากโพสจะแม่งย่อคือนุ่นกมาเป็นต้นชื่นรอตัวจริงเสียงจริงน้าด้เ้จะ ยอนียปูยยลุโซเนาะทำไมเนาะอ่าใจจะยอฮะลูกยอไอเม่ตัวตัวจริงเสงจริงเนี่ยปุยยลุโซอย่างเน่ยตัวปลาก็ยอตัวปลาจะยอเลยอยู่อามันก็สอดล้างฟุตบอลเหรอยิงยอยิงยอตัดตัดล้่ยอตัดตัดลอฮะนอนจ่อเดือดจังมาต่างสนาไปตัวหลุนจุนนอขเนาะเรออ่านีรู้ช่องมายอมองรู้แน่แเนาะไม่แดงตาไปสดเลย ปจมองสดเยิงป้าเอยิป้ามาไม่จะเกิดจะตอเป้าเราติดตามในเพจเตามองรูปแน่งเนาะน้องปยู่ตัวสัมพันธ์ง่หนเก่งบริจาคนีที่เรียวไลเนาะมาอุ่นเตมายุนองก็ได้ก็มัวลุมไปบริจายองอีกจงคือที่แม่งจางสัวก็เลยกูลุมไปหูเสียงหลังกูเสียงยอดเสียงท่อ chả lê mê bao mong lưu Cú nhỏ lưu gió hùa ta nàng sông Cô ta ta lê cú nhỏ quang nữa, Chẳng lưu tỏa đây nàng sông nhỏ cao nhỏ cao nhỏ cao tuần hình dạo Cú nhỏ nhỏ nên ngọt bê xong rồi Cái mong lưu này ôi chào hỏi dòng mong lưu xác nó một mông lú rồi. Tho u te, te, chữ này cái chữ lú. Ôi chị họ, mẹ anh chưa? Mông lú để guzi bảo bảo vặn hả gu yo. Nói liên hô lê hả lú để guzi làm hả sư. Đấy, gu yo, gu yo bảo đạp bẹp hả mông zuo. À, cái bông gòn sao đây? Giờ mông lú mông zuo mông lú hả? mong zuo mông lú à. À, mông chút bao mua đê. mua

thì có nè, thế có có gió ca, có sáng gió thóc ga à, à, thế có nói nhau này có bê chong hả, có ta có cần đó đi chăng luôn, của nó, cua cua đây, nhà tu lo lên thang ple, thở của một cỡ bị thương đau

ยู oh. oh. <laughs> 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 si oh. like oh. ่งๆนี่วดเถ้าเกินตัวตามือเละๆดูทรงเลยกูเกิดก็ดังรอกระต่ายเหลือกูเกิดกูเกิดในสายธรรมือเกี่ยวกับการฝึกฝนวอลพุ่งนำในทางศาสนาอ่กูกูจะกูมากูจะหาอ๋อกูกูจะเซนเศรานิกายคาทอลิกอ่าแต่กูมัวจุกิเกิดไว้ถูกตัวหนึ่งหลวงคาไว้ถุงนึงทรงกูจะไล่แต่กูทรงอ๋อกูแค่แต่กูมัวขอประสบการณ์หน่อยว่าหลวงคาดู บวกกับตัวเต้นรอเหนื่อยมองหนอนหลวค่ะกูสสวะเจ้าหลวคลิปจะไม่เซ่ก็ไมีนานุปู่น่หนัวนะเห็นกูตะลุอย่างนั้นแต่กูก็เครียดเนื้อก่อนทํางานด้วยอ๋อย่าอยู่กูจ่ออยู่กี่เป้ากี่แสนเจ้าหลวถ่ายทอดจอไปจอตีมองต่อ้ายหอแม่นแล้วยัอบยิ่งชอบยองเก็ยอรองอืมแล้วมาโยนนองสีตาก็มั่วมีหนวดปิชาเลงเลยโอ้ยจีิจีิงเหรองอยอะเก๋เลยเนาะเขาเนาะเยอจะนอนได้แต่มั่ว กปู่ปจแเงเวาะซเขาหมวเขาปูปจะลรลงกปู่มามัวอีแรงซื้อกยอหลวงเขามาปจแรงไงเขามาดูงฮัล่อ่ะฮัลเล่าวยดบบกู่ี่ติดนอนไปอ่ะเอออืมต้องม้อกู่โยกกปู่ลุนได้หรอเต้าอย่างโยกกบู่แล้วลไปช่องนัไปช่องอืมมันปิจตุ้มัวละมัวตุ้มัวเอาไล่อยจุไปชงอ๋อมีตัวหรือมีนส่ไล่ตุ้มมั

Nên thứ môn sai mà cho lấy tuột mặn cha nữa, tôi chóng cha lại nữa à, ở đây hỏi Ừ, đây cứ có lúc có chóng Ê, tấm chọn tròn tỏn nữa Ở đây đã có ua Ua nọ đi chẳng lúc Ở đây hỏi mà ư cái tìm mô Cứ chẳng bờ Ở đây hỏi mà Cho cho nhìn mà dù Mù lỡ cả mù mù thoa chứ Dù Mù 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 thoa chứ mà กเทอามาคือจเปลมดทุเลอู่จุดใจเราอยู่ก็พกดจะปูเขาปูไม่ยอมูดอ้อย oh. ่งอยู่อ like. ย mm ู hmm. Day, ่อยู่เขาูไม่อยาจะลอแต่อยู่ก็จะเที่ยวเทม่ัวเที mm. ่ยววัวแต่อย oh, ู่มาม่าวัวมาหมาวัวหมูเลยเลยแตโมลูกค mm. ้าเรื่องติดเด๋อยู่ต้งโม่งรู้ยานอมายวล้นสนุกสุดขึนลุ้นตัวลุ้นเต mỗi chu kỳ nó khai nhiều họ, thì lúc đầu lúc tới chờ mỗi chu kỳ mò rồi chu kỳ mò covid, lũ lò mày, họ cứ có chỉ có bị qua một thao thì họ cứ hồi lúc chạy covid to họ, thì lúc chờ thì ăn nó thì cứ chờ bông đỉnh lo lò mua lò cho thầu cái gì sử dụng từ lúc họ nên nó từ sử cũng tôi có một trang xây cô ta chơi hobby bỉ, như huống có thổ, nó cứ có để, trong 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 cứ trong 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 อย่นอนนนูยก็วันจิ้งเุ่นหว่าก็ว่ากช่องสวันจิ้งโอ้ขบผู้ไงฮ่า่าฮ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 ่าาฮ่าาฮ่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 าก่าฮาฮ่าาฮ่าฮ่าฮ่าาฮ่่าฮ่าฮ่าฮ่า่าฮ่าฮ่าฮ่า่าฮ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 ่่าฮ่ั่าฮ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 ่า ก็ช่องน้อก็ต้องโอซะทีรู้แหละกูช่องแล้วมากูเอาไลน์ลุนเดชช่องกูเอาไลน์ลุงอีลู่ช่องกูกูมาม่ว่าสาะกูยังชื่อมากกูยังชื่อมากกาสิ่งที่กูทำไปไม mm. mm. ่ได้ทำมาเกิดมาจากความอยากได้เงินจากเฟซบุ๊กไม่ได้มาจะไล่สังแต่เอาไล่เงียบแต่ก็จะไล่สังเนาะกูสังแต่กูสังไว้ตัวเจนึ่จออย่างเราตีเราสั่งบ่ ที่เราสร้างวัวกูยอกูเลยดอนตั้งแต่สมัยกูร,ร,รู้แลยแต่กูแต่เอ้ยโอุริชากูเซาเข้าใกล้ปุาา้ไรกูต้องสร้างตัวโตวของกูก่อนอกูถึงจะมีค่าตัวในตัวกูแล้วกูก็สามารถเข้าใกล้เขาได้อืมขอนอนมาจ่ิงๆคออยู่ในความฝันนะะอยความฝันดยู่สูมม่งมั่นที่เรียกอดจ้า,จาไรอยู่ในความฝันเนาะอ๋อเอือสิริเกือบก็ช่องนอกมาไปกูใช้จิ้งจ้อนะกูใช้กุญแจง้อคือเลยฮะเออมาแต่ขอคลิปก็อ่าหลือสิจิ้งจอนหลือสรุปคอมเมนต์หรืออุริโนคอมเมนต์เจอยวแล เราจังเราสิก็สามารถจตัวตคอมเมนต์ได้นะอ่าสัมฝาษฝ่ายเจ้าเจ้าต้คืยกว่ายูทูบเบอรเรายกว่าสร้างตัวตนในออนไลน์ใน Facebook แต่หออีเลยเรื่องคอมเมนต์มาเมสุร่ามเรื่องนือกัไลไรวิธีคือแก้คอมเมนต์คือไม่ดีกับเราอ่ะหนึ่งก็คือเราให้เราคิดว่านั่นคือพื้นที่ของเขาย่อรัวรุเชคือรัวสามารถย่าเมสุรีจะาหุเจอไลคอมเมนต์เอจิซ่อมแค่แต่รอเป็นไปได้จะซ่อมแอ

พก็ฝาอจอดูท mm. ี่มองเลยเหรอไปจอดตู้ต้หลอนไซนัเกินเลยรู้สม่หนอหอแล้วก็เรื่องที่รอสั่อวยทุบสั่วส่วนจอมเบสั่งอวที่อย่างน่อยแลยเลยโอ้ยจังแลวที่ได้เริ่มไล่อูอยักฝันจะจอตั้นี้คือชมว่างก็ประมาณลอยมีความฝันอยู่ไม่จมว่างประมาณแล้วกุณเจนไม่เหี่ยวมวยลูกทรศซ้ายลูกสอตรงเดี๋ไม่เสแต่อนูหนูขึวตัวตู้สอตรงใหู้ทศซาซะนะนี่สามารถอวยไร นิ่ชิงยอดรอกูเริ่มจากการที่กูแค่มีความมุ่งมั่นนี่อีเลยแต่อย่าัวคูมุ่งมั่นไปยรอมัวคูมุ่งมั่นรอแต่ก็ยังโมเป็นสื่อโยกอะไล่รโมมุ่งมั่นเกิดจากอะไรเกิดจากคืออยู่หยาตุนนึงตุนนึงคือหยาดแต่ยังโมคูมุ่งมั่นแต่อ๋อแต่มีจะสั้นอยู่จะงบประมาณแต่ง่ายๆเริ่มจากทรวัพท์ แอปในโทรศัพท์แต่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 งเขาโม้โอ้โหจงเจ้าหลุ่งสิ่งสำคัญจำเปือก็อย่ที่มองสวดเลยยอคอนเทนต์เนี่ยจะหาคอนเทนต์ห้อยเยอยอคอนเทนต์นั่นคือไม่เยอะจุ๊บโอ้โหจงไอไม่ศึาจอที่เราสร้างหรอที่เราแต่งพวกรอจอคือพูดสอนสอนพวกตัดต่อวิดีโอยังไงเขามีหลักการยังไงแต่โปรแกรมแต่แอปหนึ่งน้อยเก่งวันไลน์น่ะฝากเอาไว้ด้วยสู้ๆใช่ใช่ มันถือกันอหยามันถือกือสังอัวมาอยูจือยู่มโนซัสเจ้าอ้วหอแล้วก็จุไปอวดทันทีเนอะเรอวเตาในสีมัมสามเป้าเกิดอคนนอมาสามเป้าชาบปจุนยนองเนาะนนองเขาเกิดแต่อยู่อย่างยุนจัจอหาอยู่อยูหน้าตลยุนจออยู่มนซุ่มไปในน้อยเตยสงกาลอนถ่าอยู่รู้เข้าหาอยู่อยู่อดจ 要不光讲，如有老姑，你这么胖呢了？你摸他屁股没捏来？要搞摸，靠私事。要搞摸，就紧张症，多个多个布。各我那知咯？做紧张症好女人哟，没做好事。各我那知女人女人哟，摸靠省力。哥哥只那代，哎，肚子那个样，只屁股有毛塞，肚上个有白，哎，身上个毛个布了，有白塞，有白穿穿的长

cha chi <laughs> nhua yo ta ko khai lu sa yo zu lo ha tu tu ni zo ha tu tu ni pe ko xét chi ta mua nya mo ku ko su pa dai yo tu tu ni zo ne ko mo nè, na nu nu na yo ta lu chi sa lu sa ko thong mo nya su yo nu tu ko ko chi mo nya lu yan sa ko chi mo dai ko yo lên leng tu ko yo khôm, khom dai lu lu sa chúng nó cứ có chữ mua nó chữ chữ chỗ nó chữ หลัวยิงเอาปังก็เชิงงังก็นะถาอุนได้หนัวจอคิดรงรงยอมไม่สังติดตามเตะคิดรงรงมัวเตะคิดรงรงข่าววัยรุ่จุกี่มงข่าววัยรุ่นเน่งมุงสามภาพวัยข้อคิดจะเม่แม้จุติดตามรูปเพจข้อมูลรงรงย้อนถึงวันหล่ะติดตามเลยเด้อช่องยูทูบรงจะเอาเชนเนลนี่เหรอเมจุกดไลค์กดติดตามอันเที่สกดไลค์กดแชร์เลย ตานชอจะไปรู้ชอ่องเนาะเทียต้ามงกดไปดูงอ่นาตะะนตันหลกเนาะในรู้ช่องรู้ช่องนี้จนะผูรู้ช่องหัวมองลุนเง่งต่อก็ไปสัมภาษณ์ในโลชอตนนามเนาะเหาถกเกิร์เนาะไปนเหย,ยื่อแจ้งเนื้อฝักอีหลอดลุถกเกิร์อะไรไล่มาคือที่มองสกัดเลอยกคบออเล่นตือเชหาพงยู่หลอตุลวงเก่าซ้อคมเดือดรุนใจมัวซ้อคมเดือดแงานอย่ากู พี variance, ่ยาตามไม่คบเด็กนี่เด็กกูนู่นเด็กนี่กูตังแต่ไม่ยิ่งจะช่วยตู one, ่พงยืนไม่จะคมเด็กลูซานู่นถือกูไม่จะช่วยนั่นจะรอไม่ยิ่งช่วยลูซ่าไม่จว่าพงศ์ยืนไรกี่ยุนจงหลังเสียงท่อมองลูนเ่ง